โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมพามาลุยที่เกม สาวคาวบอยนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 2,000 นะผู้ชมนะก็คลิปล่าสุดก็ ทำของสาวถ้ำไปก็ถือว่า ซื้อผิดกูกดซื้อผิดนะผู้ชมนะแต่ก็ยังกลับมาได้อยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่แบบดีแล้วก็พอสมควรสำหรับเรานะผู้ชมนะอะไรที่ว่าไม่ดีก็ปล่อยมันไปผู้ชมอะไรที่ว่าดีก็ดีไปนะผู้ชมนะ <laughs> ก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นดูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะฮะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ คือรอบนี้คือผมมาไม่เยอะนะผู้ชมนะมาแค่สัก 3,000 2,000 พอผู้ชมก็คือไม่ได้กะจะเล่นอะไรมากมายเหมือนคลิปก่อนๆนะผู้ชมนะ ก็คือ เต็มที่ก็ได้แค่เบ็ด10อ่ะมันได้แค่นี้นะผู้ชมนะแต่ว่าได้มากกว่านี้ก็น่าจะเจ๊งครับหมดตัว เราจะลองซื้อเบ็ด10ดูก่อนถ้าเบ็ด10ได้ก็ถือว่าโอเคนะคือคลิปเนี้ยก็คือจะ relax ไปเลยนะคือปล่อยตัวแบบสบายๆไปเลยนะผู้ชมนะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเคมา โอเคไปเบ็ด10ครับซื้อ750เริ่ม คือต้องมาแล้วเลยวะแค่แบบ ช่วงนี้ใครก็หยุดผมไม่ค่อยได้นะทุกคนนะ free game โอเค ดิวครับมา ดิวดิวแหมดิว <laughs> ขอเน้นๆถ้ามาก็เน้นๆเลยช็อตเนี้ยสวย สวย สวยดิลูกมาคูณ32วันนี้640ครับมาไม้แรก880ครับกำไรมาแล้วลูกมา คือเริ่มแล้วอะคือตอนนี้กำไร156บาทแล้วครับผู้ชม เป็นไงฮะคุณผู้ชม คือตึงเกินคือได้ตั้งแต่ไม้แรกนี้ผมถือว่าโอเคมากนะแต่ว่าถ้าไม้2ไม้3ก็คือถ้าไม่ได้นี่ก็เริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้วกำไรแค่100กว่าบาท คือไม้2แม่งเอากูแน่คือที่ตั้งเป้าไว้นะ880ครับลุยเหลือ9รอบครับผู้ชม ว่าไป โอเคเคไหลต่ออย่างแน่นอนเคเต็มกระดานเคเต็มกระดานมาดิมา300อุ้ยอุ้ยหน้าแดงแม่งมาค่ะแถวแรกตัวเดียวมาดิ มากำไร500มาคลิปนี้ขอกำไร 2,000 พอถ้าเกิดคลิปนี้กำไร 2,000 คลิปหน้าบวกอีกกูแจกอีกแค่นั้นแหละ เหลือ7รอบมา7รอบ ลั่นหน่อยลั่นหน่อยลูกลั่นหน่อยลั่นหน่อยลูกปืนมาหมวกมา ปืนมาหน่อยนะได้งามเลยเมื่อกี้เนี่ย สวย เหลืออีก2รอบครับขอสัก 2,000 ได้ป่ะไม้แรกอะได้กำไร600แล้วตอนนี้ผู้ชม AK ไหมโอ้โห โอ้โหแม่งได้แค่640ว่ะผู้ชม660ครับ ไม้แรกถือว่าไม่คิวริคิเลอะไรนะไม้แรกถือไม่คิวริคิเลอะไรนะ ถือว่าโอเคอยู่นะไม้แรกอะถือว่าแบบมันอยู่ในขั้นตอนหรือว่า จบหลักสูตรของเราประมาณนี้นะผู้ชมนะ สวย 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 scatter เกือบมันไม่มาโอ้โห มึงมาดิ มึงมาดิ 1,300มาดิคือต้องจบแล้วเนี่ยคลิปเนี้ยจบภายใน4 นาทีด้วยนะกูบอกเลยถ้าเกิดคลิปนี้ผมได้เท่าตัวแล้วถ้าคลิปหน้าผมบวกอีกเตรียมมาเลยทุกคน เตรียมไว้เลยนะคลิปหน้าถ้าเกิดผมบวกอีกก็คือรอเลย ต้องหากิจกรรมอะไรมันเล่นว่างๆหน่อยโอ้โหคือแบบเน้นๆครับผู้ชมเป็นไงกำไร 1,000 ได้กำไรมา 2,100 123 ครับผู้ชมนะเท่ากับ 2,123 บาทนะผู้ชมรวมแล้วก็ 4,000 โอ้โหมาดิช่วงนี้ใครก็หยุดผมไม่อยู่นะผู้ชมนะก็โอเคก็ผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้ จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของผมใหม่นะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ฮ่อเหนื่อย